เอากลับสวัสดีพี่น้องเพื่อนช่างทุกท่านนะฮะ ก็ ห่างหายกันไปหนึ่งวันนะฮะ ติดภารกิจนะฮะ แล้วก็ติดตามเรื่องสถานการณ์ของอ่า การเกิดเพลิงไหม้ที่ สมุทรปราการนะฮะ ปิ่งกิ่งแก้วนะฮะ กิ่งแก้วยี่สิบเอ็ด ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องพอสด้วยนะฮะ ก็ผู้กล้าของเรานะฮะ ก็ ไม่อยากให้ใคร มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะขอให้ทุกท่านทุกฝ่ายที่ ทำงานนะฮะบทระมัดระวังนะฮะ อ่ะไปเข้าเรื่องกัน วันนี้ผมจะมา แนะวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ปัดน้ำฝน บี เอ็ม ดับเบิลยู อี หกสิบ นะฮะ อ่ะไปดูกันเลย มันจะอยู่ ซุ้มล้อหน้าซ้ายนะฮะ ใต้โคมไฟ อันดับแรกเราก็ต้องถอดล้อก่อนนะฮะ ล้อถอด กันโคลนนะฮะพลาสติกกันโคลนเราจะเห็นมอเตอร์ที่เราต้องเปลี่ยนนะฮะมันไม่ทำงาน อ่ะ ดูกันเลยครับว่าผมจะ เอามันออกมายังไงนะฮะ นี่ก็เป็นของใหม่นะฮะ ที่เราจะต้องเปลี่ยนเข้าไป กำมังรองด้วยนะกำมังรองน้ำนิดหนึ่งฮะ กำมัง ปลั๊กมันก็กดลงไปนะฮะ กดลงไปแล้วก็ดึงฮะเห็นไหมฮะ ยางรองเราก็เปลี่ยนด้วยนะ ยางรอง เอาปลั๊กเข้าไปก่อนอันดับแรก มอเตอร์เข้าไป อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบว่า มันทำงานไหมฮะ อ่ะได้ยินเสียงไหมฮะว่า เมื่อกี้มันได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มาเช็ครั่วนะฮะ เดี๋ยวเป่าลมให้แห้งก่อนจะได้รู้ว่ารั่วไม่รั่ว ใจเย็นนะทำงานอย่ารีบไปเรื่อย บางทีลูกค้าก็รีบก็ อย่าไปเร่งตามลูกค้าครับเราต้องมีมาตรฐานของเรานะฮะ เพราะเวลาเรารีบไปแล้วมีปัญหาลูกค้าก็ไม่เข้าใจครับเขามองว่าเราเนี่ย ทำงานให้เขาไม่เรียบร้อยนะฮะ ก็ ไม่น่าจะรั่วนะฮะเพราะว่าน้ำมันก็ต้องมีอยู่ เติมให้เต็มก็ได้ฮะ เต็มแล้วนะครับ อ่ะ ไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะ ในส่วนที่เราเลือกออกมา เอาประมาณนี้นะฮะรื้อง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากมากต้องรื้อเยอะนะฮะ แค่นี้ก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนมอเตอร์ฉีดน้ำกระจก บังลมหน้า BMW E หกสิบ นะฮะ เป็นน็อตเบอร์แปดนะเบอร์แปด หรืออะไรมาก็ใส่ไปครบนะ น็อตไม่มีเราก็ต้องหาใส่ลูกค้านะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ประกอบล้อเข้าไปนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องถ่ายให้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ การเปลี่ยน มอเตอร์บังลมหน้าฉีดน้ำกระจกบังลมหน้า BMW E หกสิบ นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะฮะ ช่องช่างภคพลเซอร์วิสนะฮะ จังหวัดสกลนคร มีปัญหาเรื่องรถก็ปรึกษาได้นะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ